อย่างเงี้ยเงี้ยไปเงี้ยไปเงี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ดึงดึงลงโอ้โห ขาดแน่ๆตัวนี้ โอ้โห ไม่อยู่ อยู่ปลาอยู่แต่ว่าดูดิดูดิโอ้โห เอาต่อแล้ว เอาต่อแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ปลาเขาให้ครับโดนแล้วโอ้ยเอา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 อยู่อยู่อยู่เดี๋ยวดิ แน่นอนนี่ <laughs> อย่าสองเออ สองตัวคู่แล้วเนี่ยครับเอา นะครับ วันนี้เราข้ามกองครับวันนี้มาสองคนครับ พาคนมาเชือดครับวันนี้ วันนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวพี่จับก่อน เอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งดีนั่งก่อน นั่งดี จับพายเรียบร้อย เอายัง
พี่อยู่ฝั่งไหนพี่ก็ต้องบอกด้วยดิ
เออไปแล้วขึ้นเลยพายเลยพายไปเลย ไม่ต้องพายเถอะ แต่วันนี้เราข้ามข้ามกอง เพื่อ เด็กก็คว่ำตรงนี้เดียว
ตรงนี้มันตื้นนี่หว่า
น้ำตื้น ตอนนี้เราอยู่หน้าอู่ต่อเรือนะครับ เอาไว้ตรงกลางเลยเรือจะได้ไม่นั่น ไม่กระแทกหิน มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวประกอบเป็ดก่อน ยังไง ตอนนี้อยู่กองเนี้ยทั้งวันเนี่ยไม่ไปไหนแล้วไม่ต้องย้าย ไม่ทั้งไม่ทั้งวันประมาณสามสี่ชั่วโมง ก็หมดแล้ว นะ มาหาตัวแรกครับ ลองหย่อนดูเลย ลองดู เกี่ยวซ่อนปลายเบ็ดนะ เอาต่อแล้ว เอาต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วโอ้ โห โอ้โหยังไงไอ้ตี้ดู ป๊อด ไอ้เก่าป๊อดครับตัวใหญ่ครับ โอ้โหดูครับดูดูมือครับดูมือ มาเอาปลาเก็บครับ เอาแล้วครับตัวแรก มาครับมาดูใหม่ รูเดิมนี่เนี่ยรูเดิมนี่เนี่ย อย่างเงี้ยเงี้ยไปเงี้ยไปเงี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ดึงดึงลงโอ้โห ขาดแน่ๆตัวนี้ โอ้โห ไม่อยู่ อยู่ปลาอยู่แต่ว่าดูดิดูดิโอ้โห จับสายก่อน โอ้ ปลา เอ็ดดี้ทำไงวะเนี่ย ฮะ โอ้ยดึงดึงใหญ่ตัวตัวใหญ่มาก ดึงลงเดียวเลยอ่ะ ดูแล้วไม่น่าได้แล้วตัวนี้ดูแล้ว ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน โอ้ ปาด เนี่ยสายจะขาดแล้วดูเลย มันลงไปนี่แล้ว หูใหญ่มากตัวนี้ใหญ่เห็นไหมเห็นตอนมันดึงไหม โอ้ โห อยู่ปลาอยู่เพราะมันยังนั่นอยู่ใครมันมันเอ่อมันอาปากอยู่ไง ลองซ่อมก่อน โอ้กระดาษปิดเบรกก็เนี่ยมันดึงออกปุ๊บปุ๊บไปเลยอ่ะ ฮะ โหเมื่อกี้ครับขาดไปแล้วครับ โอ้ยมันกระชากลงอีกทีไปเดียวเมื่อกี้ครับ ขาดไปเลยครับถูไว้ ปลา ขึ้นนะ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นแล้วเว้ยไอ้โอ้โห โอ้โห สุดยอดนี่นี่ เป็นไงรู้สึกเป็นไง ฮะลองไง โอ้โหจับดีๆนะบัง หลุดนะดิ้นหลุดดิ้นหลุดนะ เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้โห เสียดายครับเมื่อกี้นี้เสียดายแรงๆเลย โอ้โห ไม่เคยเจอครับตัวนี้ใหญ่มาก อันเนี้ยมันมีไอตัวเกี่ยวอะนะเขาใส่จับปลาด้วยเดี๋ยวสะบัดหลุดแล้วนะแต่ไปดีลงหินจบเลยนะ ไม่เป็นไรครับ สู้ไหม อ่ะลองดูข้างในมั้งครับ อึ๊บอึ๊บ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วนี่ โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ป๊อตครับไอ้ป๊อต ไอ้หนึ่งตัวครับ โอเค เก็บปลาครับเก็บปลา
แท้เหรอปลดปลดแท้
ป๊อตป๊อต
ปลดอ่ะ
แท้เราไม่ขึ้น <laughs> พูดแล้วเจ็บใจ
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยนะ
เออ
เอาไปซ้ำก็ไม่เอาแล้ว
ไม่ก็นู่นแหละรออีกสองอาทิตย์นะที่สองอาทิตย์นะ เฮ้ยขอเหยื่อขึ้น
ถ้ารูใหญ่แม่งก็หลุด
อ่ะลองเหมือนเดิม รูเดิมรูเดิมครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาวิมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ yes หย่อนเป็นกินครับถ้าเจอรู้หย่อนเป็นกินครับนี่ ตัวสวยตัวสวย โอ้ เต็มมือพอดี ฮะ <laughs> เอ้ย
แล้วดูพวงแล้วไม่พอนะครับวันนี้
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดไปงั้นไม่ดี ไป ไปใกล้ใกล้ใกล้ เฮ้ยได้อีกตัวแล้วครับ ไหนไหม เฮ้ย วนตุบเลย ว้าวโอเคโอเคสวยสวยสวย เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อยู่โอ้ยรูเดิมครับรูเดิม โอ้โหนี่เป็นเก๋าป๊อตครับ yes โอ้โหดูตัวครับดูตัวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเมื่อกี้มันกินกุ้งตัวแรกมาเนี่ยยังอยู่คาอยู่คาคาปากอยู่
เออ กุ้งผมแน่
กุ้งคาปากเลยครับ ดู ว้าว
จำได้ว่ากุ้งผมไม่แหละผมเขียนชื่อมันอยู่
เหรอ
เรียกมันออกมาจากรูเฉย
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไม้ เก็บเก็บปลาไม่ทันไรปลาตัวแล้วครับดูครับ
มุมเดิมเลย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน รูเดิมเลยไง
รูเดิม
เฮ้ยยะ ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหน โอ้ บอกแล้วไม่เชื่อจะเจอเก่าจะได้ ไหนมาดูมาดู เฮ้ย แจ๋ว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  นี่ครับปลาเก๋าตัวปลาเก๋าแท้มาแล้วโอ้โห จับสวยๆหน่อยจับสวยๆหน่อย
มาเลย
ใช่ไหมนี่แหละนี่ โอ้ยสุดยอด แจ๋วแจ๋วไปเก็บปลา ไม่ได้ตกพอดีอะ มัวแต่ถ่ายรูปมึงไงไม่ได้ตกพอดีแล้ว เอาครึ่งเดียวพอ เหลือใกล้หมดแล้ว มามามาเฮ้ยต่อแล้ว โอ้ต่อแรงด้วยต่อแรงด้วย โอ้แล้วครับโอ้โห เด้ ไอ้ป๊อต นี่ครับเก่าป๊อตตัวสวยครับตัวสวยไปเก็บปลา นี่ครับครึ่งตัว ครึ่งหัวครึ่งหาง หย่อนทีเดียว โอ้ ต่อแล้ว ต่อแรงด้วยอุ้ยโอ้ปิวเลย อันนี้ปิว อันนี้ปิวเลยโอ้โหเอาขวดนมมาด้วยคิดดูได้ มันเอาขวดนมมาด้วยเนี่ย ไป ปล่อยครับปล่อย วนอยู่กองเดิมนี่แหละไม่ต้องไปไหนครับ เดี๋ยวก็กินจนได้ครับ วนไปมากินจนได้ ปักเขาให้ครับโดนแล้วโอ้ยโดนแล้วครับ อ้าวโอเคใช้ได้อยู่ครับใช้ใช้ได้อยู่ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ แถวเดิมแถวเดิมเลย มามา โอ้โหปากกองให้โอ้โหไม่อยู่ โอ้กดปุ๊บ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 เลยเมื่อกี้ว่า ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาใหม่ครับใหม่ โอ้โหดูนี่น่าจะโดนผมไปลึกขนาดนี้ โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ไงล่ะบอกว่ารูนี้น่าจะโดนรูลึกขนาดนี้ <laughs> อย่าเอ้ย สวยครับสวย ไปใส่ถังไว้เลย อ่ะเหลือกุ้งตัวสุดท้ายครับ เหลือสองตัวเอาตัวคนคนคนละตัว คนละตัวก็ได้เวลากลับแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้ อยู่ว่า ค่อยๆค่อยๆค่อย กินนะ เอาเอาแล้วเอาแล้วค่อยๆขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หลุดโอ้โห โอ้ย นี่ขนาดมาตกปลาครั้งแรกนะเนี่ย ได้วัดลูกกี่เที่ยวแล้วเนี่ยได้หลายตัวด้วย โอ้โหตัวท้ายกับโดนปูกิน เล็กตัวกุ้งอ่ะไปดิ ตัวท้ายอ่ะ นะตัวท้ายเร็วๆ ไล่ไล่ไล่ ฮะ เหรอเอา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 อยู่อยู่อยู่ ไอ้ป๊อต ไอ้ป๊อตครับไอ้ป๊อต แม่ตอบไม่เอาเลย เฮ้ย เอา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 
หลุมเนี้ยหลุมหวาน
เอ้ยอยู่รูไหนรูไหนดูดิ
ข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ทางนี้
ขวามือเหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า เหรอ หมดมั้งกุ้งอ่ะ เอาแล้ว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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตัวสุดท้ายครับ หมด หมดกุ้งครับตัวสุดท้ายพอดีครับโอ้โห ฮะ เดี๋ยวดูดิดูตัวดิ เฮ้ยไหนดูดิ แน่นอนดิ อย่าสองเอ้ย สองตัวคู่แล้วเป็นไงครับโอ้โห
ตอนสุดท้ายกุ้งตัวสุดท้าย
มา คนตัวท้ายครับคนคนละตัวพอดี อ่ะปลดด้วย เดี๋ยวไปเอาปลาขึ้นเลยน่ะปลาติดรู Yes โอเค ไป ไปดูผลงานรวมครับ
โดนไฟ
อ่ะลงมา โอ้โห สวยครับสวย เอานี้พวงใหญ่เลย
โอ้ยดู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 ตัวใครไม่รู้ผมก็หน้าเลย
<laughs> แล้วยกสวยดูสวยนี่ มันให้แบบนี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่า โอ้โหไงครับ อันนี้อะไรตะขอเท่าไหร่สิบสิบอันครับ สิบตัวพอดี แต่อยู่ในถังอีกกี่ตัว
สี่
สี่ห้าตัว ไหนดูสวยๆนี่ เออโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเค แจ๋วครับแจ๋ว อุ้ย นี่ครับผลงานประรวมวันนี้ สิบตัวอยู่ในถังอีก สี่ห้าตัว มีในถังนะครับ มันเข้าขวดน้ำเลยอ่ะ โอ้ อย่างนี้ประมาณสี่ห้าตัวในนี้ครับ ทั้งหมดสิบกว่าตัวครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้อยู่หน้า
อู่ซ่อมเรือ
อู่ อู่เรือครับอู่ต่อเรือ โอเคครับ
พี เอ็ม เจ